สวัสดีครับ แนะนำบิ๊กไบค์นะครับ ตัวจี๊ด Triumph Street Triple 675 ปี 2515 นะครับ ปี 58 รถสวยมากครับ ไม่มีล้มไม่มีชน วิ่งน้อยนะครับ 17,000 กิโล สวยๆ พร้อมทะเบียนสวยนะครับ 88 ครับ กรุงเทพ เฉพาะทะเบียนก็หลายหมื่นแล้วนะครับ รอยแทบจะไม่มีนะครับ ตัวนี้จี๊ดจ๊าดมากครับ น้ำหนักเบาควบคุมง่ายนะครับ น้ำหนัก 182 กิโล top speed 240 นะครับ จี๊ดมาก ไฟออกครบทุกอย่างนะครับ วิ่ง 17,640 service ตามกำหนดนะครับ สตาร์ทนะครับ ตัวหน้าตั๊กแตนนะครับ ท่อเป็น slip-on นะครับ ท่อเดิมมีให้นะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ 061-995-1646 คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ มีเงินเหลือกลับบ้านนะครับ ได้เกินนะครับ ไม่ใช่ได้เต็ม ได้เกินเลยนะครับ สนใจโทรมาถามได้นะครับ ขอบคุณครับ